จากการที่ทางศูนย์สุขภาวะทางจิตนะคะได้ไปลงพื้นที่ชุมชนในช่วงน้ำท่วมปี 54 นะคะก็ได้พบปัญหาของเด็กๆค่ะว่าจะไม่มีความสามารถในการแสดงพฤติกรรมทางอารมณ์อย่างเหมาะสมค่ะทำให้ทางศูนย์สุขภาวะทางจิตนะคะเล็งเห็นถึงความสำคัญเหล่านี้ค่ะก็เลยได้กลับมาคิดนำอุปกรณ์นะคะที่จะสามารถช่วยส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจอารมณ์ของตนเองแล้วก็มีวิธีการจัดการอารมณ์อย่างเหมาะสมค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะที่จะใช้ในการควบคุมอารมณ์กำกับอารมณ์แล้วก็เข้าใจอารมณ์ของที่ศูนย์จะมีทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันค่ะโดยอุปกรณ์เหล่านี้นะคะจะเป็นเหมือนเป็นสื่อค่ะที่จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจแล้วก็ตระหนักในอารมณ์ของตนเองทางด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะคะแล้วก็ให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้นะคะว่าอารมณ์ของเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรียนรู้วิธีการจัดการอารมณ์อย่างเหมาะสมค่ะอย่างเช่นเด็กๆจะได้ฟังนิทานนะคะการเปลี่ยนแปลงอารมณ์แล้วก็ได้มีประหลอดอารมณ์นะคะเพื่อบอกระดับอารมณ์ของตนเองนะคะแล้วก็จะมีตัวอย่างเช่นกล่องชูใจค่ะก็คือเป็นวิธีการจัดการอารมณ์เมื่อเด็กมีความโกรธหรือว่าไม่สบายใจค่ะสำหรับประโยชน์ของการนำอุปกรณ์เหล่านี้นะคะไปใช้กับเด็กๆนะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้การกำกับอารมณ์ของตนเองนะคะแล้วก็การแสดงออกซึ่งจากการลงพื้นที่ไปตลอดระยะเวลา 5 ปีนะคะจากการสอบถามคุณครูแล้วก็เด็กๆเนี่ยพบว่าเมื่อเด็กๆมีอารมณ์ไม่สบายใจหรือว่าโกรธขึ้นมาเด็กๆก็จะใช้วิธีการเหล่านี้และเด็กๆก็จะมีการแสดงออกที่เหมาะสมแล้วก็ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ